เอาละกัน แต่เราไม่รู้ว่าจะเล่นเกมผีอันไหนดี ขออันไม่แหลกแล้วก็ไม่หลุดเด้อครับ ว่าแต่มันแจ้งเตือนไหม แฮ่ ไม่แจ้งเตือนเหรอวะ ตีไม่แจ้งเตือนเหรอแอด อุตตะ <laughs> ตีมันแจ้งเตือนหรือเปล่า โอ้ อยากเล่น The Mimic นะ แต่รอใจกล้าพอแบบนึง มีเกมอะไรน่าเล่นมั่งอ่ะ มีใครพอแนะนำเกมไหมครับ ไอทีมามัน ยังไม่มีเกมที่จะเล่นเลย กลัวจะหลุดบ่อย โอ้ บี้ ทำไมเวลาเราแบบ stream เกมผีแล้วมันจะมีคนดู ถ้าไม่ stream เกมผีคือไม่มีคนดู ดีอ่ะ ดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ผมตีมเกมผีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเกมผีอะไร <laughs> เดี๋ยวแปะชื่อแบบเล่นอะไร เล่นเกมผีครับ <laughs> เขียนรู้บอกไม่ถูกก็ใช่ เขียนไม่ถูกจริงๆ 2512อ่ะเนาะ แปะ เกมผีไม่น่ากลัว ใช่ เกมผีไม่น่ากลัว เอ๊ะ เกมผีไม่น่ากลัว อะอะไร เริ่มงงละ เริ่มจะตอบเมนไม่ทันละ โอเค เกมอะไรดีวะ ถ้าเป็นไอเดนเขาจะเบื่อกันไหม หรือจะเป็นเกมอะไรดีวะ แต่สอบอะน่ากลัว <laughs> ใช่ สอบน่ากลัวมาก เจอความคิดเดียวกันนะ คำถามคือจะเล่นเกมผีอะไรดี ขอบคุณสำหรับยอดไลค์สีด้วยนะคะ เครียดเซิร์ฟเวอร์10 Robux แต่เงิน Robux นั้นต้องจ่ายแอดมิน ลิงค์ดิส ลิงค์ดิสผมว่าผมให้ในใต้คอมเมนต์ละเอ้ยใต้คลิปแล้วนะ แต่ว่ารอเนาะ อยากสร้างเซิร์ฟมาสร้างเซิร์ฟดีไหมแอด แต่เงินเดือนแอดจะหายอะดิ <laughs> ห้องคงไม่เต็มง่ายๆหรอกมั้งเนาะ มุมมองที่หนึ่งไม่ค่อยชอบ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าส่งมาแบบนี้ เขาจะไปปักหมุดแทน <laughs> ปักหมุดของคุณหรือเปล่าวะ เฮ้ยเธอคนหรือเปล่า เธอคนหรือเปล่า เฮ้ยเธอคนใช่ไหม เคเคเธอคน เธอโอเค ระวังตกใจนะ ตกใจไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าชิน ชินแล้ว <laughs> สิ่งที่ตกลงมาจากนรกไม่ใช่สิ่งอื่นใดแต่เป็นเกต ที่อยู่ไม่ไกลจาก <laughs> กำมือ แดกเกรดศูนย์เข้าไปสิ เออ รอเราด้วย เราไม่ได้เดินตรงขนาดนั้น เออรอเราด้วย เธอหนีอะไร เธอ เราไม่ได้น่ากลัว เราออกจะเป็นแบบตัวละครอวตารเราไม่ได้น่ากลัวแล้วหน่อย อวตารเราออกจะน่ารัก เนี่ยอวตารเราจะน่ารักน่ากลัวยังไง เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยเสียงเดินอะ เอ้ยเดี๋ยวเธอ ด้านหน้าอะไรอะประตูทางออกหรือเปล่าเธอ ด้านหน้าไม่ใช่ประตูทางออกอะเธอ แมปเป็นแมปที่น่ารักมากเนาะใช่ เป็นแมปที่น่ารักมาก แอดโมไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> นี่ไงกระจกอุ๊ยใครวะอุ๊ยใครวะหล่อจัง เธอเธอเธอ คนดูเหลือหนึ่งคนอะเธอหายไปไหนหมดอะโอ้เศร้านะเนี่ย ช่วงนี้ไลฟ์แล้วคนดูหายเลยไม่ค่อยไลฟ์ ไม่ใช่ไลฟ์กูขี้เกียจ เธอจะไปทางไหนกันเนี่ย ผีไหนผีไหนผีเธอไหนผีเราไม่เห็นผีเลย ลง stream แล้วเชิญไปที่ช็อกหนึ่งนะจ๊ะ จ้า เอ้ากระจกอีกแล้ว กระจกเดียวกันหรือเปล่า เธอคิดว่ากระจกเดียวกันปะไม่น่าใช่เนาะ ไม่เห็นเหรอ ใช่ผมไม่เห็นผีตอนนั้น ตัวมันดำอ๋อไอตาแดงเหรอ ไอรัตนาใช่ปะ ไหนอะรัตนา ไหนเธอเห็นรัตนาเหรอ ไหนรัตนาเธอเราไม่เห็นรัตนาเลย <laughs> ต้องเรียกมาว่าไอ้ดำโอ้โห รุนแรงจังอะเธอ ไม่เราต้องเรียกมันว่ารัตนา <laughs> มันดำมากใช่มันดำมาก ฮะ ไอ้ดำอะเหรออุ้ย ไอ้ตัวนั้นโหด แต่ถ้าเป็นรัตนารัตนาแค่มาจำสแกนนิดๆหน่อยๆบางครั้งก็จะฆ่า รัตนา <laughs> รัตนารัตนานี่คือโรคจิตมากชอบมาแบบเออ แหงนหน้ามองเรา เธอคนใช่ไหม มึงคนใช่ไหมโอเคคนคนวันนี้คนคน ไม่ลอยได้ใช่ไหมเพื่อน เอ๊ะตัวอะไรตะกี้ ด้านหน้าทางออกหรือเปล่าเพื่อน เอาไม่ใช่ รัตนาอยู่ไหนอะ รัตนา อ้าวเจอกระจกอีกแล้ว เอ๊ะ รอรอกันด้วยรอกันด้วยไม่อยากเจอรัตนา ถ้าเห็นเพื่อนอีกคนนึงมันวิ่งเร็วมันคือผีนะใช่ครับ แต่ถ้าเพื่อนเดินตรงอันนั้นก็ผีเหมือนกัน เราจะต้องเช็คเพื่อนอะมันจะเดินเหลียกซ้ายเหลียกขวาให้เรารู้ว่ามันเป็นคน แต่ถ้ามึงเดินตรงแล้วโบกมือเมื่อไหร่อันนั้นหนี อย่านิ่งอย่านิ่ง ฮะ อะไรอะ ตะกี้เพื่อนเพื่อนนี้เจอ jump scare เหรอ ตะกี้จันรัตนามา jump scare เราเหรอ รัตนาเธอ jump scare เราเหรอ รัตนาอยู่ไหน รัตนาอย่าหลอกหลอนเราเลย เรามาดีรัตนาฮะรัตนา อุ๊ยรัตนาอย่า รัตนาอย่าดื้อ รัตนาอย่าดื้อ โอ้โอรัตนา รัตนามามามา อย่าไปยุ่งกับรัตนาเลย อุ้ยคนดูสิ อุ้ยรัตนาอย่าเดินตามรัตนาอย่าเดินเฮ้ยเพื่อนตัวนั้นเดินตรงจากโอ้โห เริ่มมาเรื่อยๆแล้วเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วรัตนาอย่าตามมา รัตนา มึงว้า สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ รัตนาอย่าตามเรามาอย่าตามเรามาเลยรัตนาเรามาดี เข้าได้มะ เข้าอะไรเหรอครับเข้าแมปอันนี้เหรอ search ชื่อเรากด follow จากนั้นกดจอยเข้ามาได้นะ ถ้า map มันไม่เต็ม <laughs> วินั่นเพื่อนใช่ไหม เพื่อนอยู่ใกล้กับรัตนาเลยรัตนาจะฆ่าเราไหมอะหุยหวัดดีรัตนา รัตนาหวัดดีหวัดดีรัตนา รัตนารัตนาคิดถึงเราไหม เราคิดถึงรัตนามากเลยนะเนี่ย <laughs> รัตนาไม่คิดถึงเราเลยเหรอ <laughs> เริ่มจะชุลมุน รัตนารัตนาคิดถึงเราไหม รัตนา ที่รัตนาเงียบจังอ่ะโหรัตนา รัตนาบอกปล่อยกู วีรัตนาจ้องเราตาเราทำไมอ่ะเอ้ย อย่าจ้องเราดิรัตนาเขินนะเนี่ยเออ <laughs> เติมปากให้มันหน่อยสิ อืมจะเติมยังไงอะ ตะกี้รัตนาแอบส่องเลยใช่ไหมเราเห็นนะ เธอทำอะไรเบคอน ก็ไม่มีอะไรนี่ เร็วๆรัตนามันรักรัตนามันแบบส่องทุกที่เลย <laughs> ขำผีอ่ะใช่ขำผีมา คือเร็วๆรัตนาตามเราอยู่ เร็วๆ เบคอนแป๊บนึงดิรัตนาตามเราอยู่ปะเนี่ย ภาพเริ่มมัวแล้ว ขำคนพูดด้วย <laughs> กวนผี รัตนาตะกี้เธอจำสแกร์เหรอ เราไม่กลัวหรอกนะเราออกจะเขิน เขินผีแล้ว รัตนาไม่ต้องมาทำเสียง jump scare เลย มันขำได้แสบคอมากเลย วิเพื่อนพาเรามาเจอทางออก แต่ว่าทางออกมันเป็นประตูสีแดงอยู่อะสิ รัตนาไม่ได้ตามเรามาใช่ไหมเพื่อน เธอต้องรอประตูมันก่อน ประตูมันเป็นสีเขียว อ๋อโอ้ยอีหารัตนา อีหารัตนา อีรัตนา ฉันเห็นนะว่าแกแอบมองอยู่ตรงนั้นอะ ไม่ต้องกดเพื่อนไม่ต้องกดรอมันสีเขียวก่อน แล้วพอเข้าไปเราก็จะไปเจอกับอีผีตาเหลืองผีกระเทย คือรอก่อน รัตนาตามเราอยู่ไหมเนี่ย เธอเดินตรงจังอะเพื่อน โอเคเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้ยเธอโดนรัตนาไล่ตาม กูก็ว่าอยู่รัตนาไปไหน เธออย่าเอารัตนามา มันไม่ใช่ทาง มันไม่ใช่ทางออก ไหม มันเป็นเขาวงกตใช่ มันเป็นเขาวงกตแอดโมกำลังจับตามองคุณอยู่ ครับ ทุกคนกำลังไปพัวพันกับรัตนา ทุกคนรักกันรัตนามา รัตนา เธอมีแต่คนชอบนะเนี่ย รัตนา ทุกคนพัวพันกับรัตนามา เธออย่าแตะต้องรัตนาเราสิ เธอแตะต้องคือละเมิดตัวรัตนาเราเกินไปแล้วนะ เธอพัวพันกับรัตนาเราเกินไป รัตนาเธอเป็นไรตะกี้เธอตกใจเหรอ ไม่ต้องตกใจก็ได้มีแต่คนชอบเธอเนี่ย <laughs> มีแต่คนชอบเธอ เธอจะตกใจทำไมรัตนา เธอไม่ต้องตกใจก็ได้ มีตาด้วยเหรอ อันนี้เป็นตัว jump scare อาจจะฆ่า นิดๆแหละ คำคม <laughs> น้ำมีปลาในนามีข้าวแต่ในใจผมมีแค่คุณอุ๊ย ขอโทษนะแต่ในใจเรามีแค่รัตนา รัตนา รัตนาไม่ไปไหนเลยสงสารรัตนา แฮมอะแฮม อะไร แต่งงานกับรัตนาเลยรัตนาบอกกูไม่เอา รัตนาเธออย่านิ่งสิเธอเขินจนนิ่งไปแล้วเหรอเนี่ย ประตูเป็นสีเขียวยังเพื่อนอุ้ยยังไม่เป็นสีเขียว รัตนา รัตนาเราอยากเจอผีกระเทยแล้วนะรัตนาเปิดทางสีเขียวให้กูสักที วิรัตนาเราขอเหยียบหัวหน่อย <laughs> ผีบัตรหรอก มันคือรัตนา ฮะรัตนา เธอทำได้เพียงแค่จำสเกเราไม่กลัวหรอก ชิชะ เคยทำรัตนายังแล้วก็โดนจำสแกร์ตุยจำได้ เอารัตนา รัตนา ซ่อนมุมเข้าไปแล้วรัตนาหายไปแล้ว เธอประตูเป็นสีเขียวแล้วแอดโมเป็นอะไรแอดโมเป็น แอดโมเป็นแอดมิน กดเลยเธอปะเราไปกันอีผีกระเทย มึงจ้องมึงจ้องตากูขนาดนั้นแต่ไม่เป็นไรหรอกเราตายไปเราก็อีผีกระเทยฉันเห็นนะว่าแกอยู่ไหนน่ะเธอไม่ต้องมาไกลล่างเลยดอก กินข้าวตัวเองได้ด้วยเหรอ ไม่ได้หรอกไม่ได้ อีผีกระเทยฉันตามหาเธออยู่นะอีผีกระเทยอยู่ไหนวะ เพื่อนเร็วๆเราไปตามหาผีกระเทยกัน อีผีกระเทย โกเพื่อนโก แอดโมเป็นแอดมินที่พร้อมจะตบคุณเลนตลอดเวลา อ๋อแต่วันนี้เงินเดือนมึงออกนะมันอยู่กับมือแล้วนะ ไหนเดินเดินเดินเฉียงใช่ไหมโอเค คนดูสองคนมีคนอ่ะมีคนเมนอยู่แค่นี้ใช่ไหม จ้า อาจารย์ อีผีอีรัตนาเธอ เรารู้ว่าเธอคิดถึงเราแต่ว่ารัตนาเธอไม่ต้องมาเธอไม่ต้องแบบ คือไม่ต้องมาแบบผูกพันอยู่แถวนี้ก็ได้รัตนาเราไม่ได้คิดถึงเธอขนาดนั้น เราแค่จีบเธอเป็นบางครา รัตนาไม่ต้องมาพัวพันกับเราเราไม่ได้ชอบรัตนาอีผีอีกระเทยอีผีกระเทยโอ้โห อีผีกระเทยไม่ต้องมาตามฉันเลยฉันแค่เรียกหาแกบางเวลาเฉย รู้สึกเหมือนโดนแอดมินด่า <laughs> อีผีกระเทยอีผีกระเทยอีผีกระเทย อีผีกระเทยไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหมฉันไม่ได้ต้องการแก ฉันแค่จีบแกเป็นบางเวลาเหมือนอีผีรัตนา <laughs> เอาเพื่อนทางตันเหรออีผีกระเทยมึงไม่ต้องตามมาล้างแค้นกูเลยนะ เรารู้ว่าเราไม่ได้รักเธอจริง <laughs> ไปรักคุณที่รัก <laughs> เอาอีผีกระเทยกูสิงอยู่ในร่างมึงอะ โอ้ยอีผีกระเทย อีผีกระเทยทำได้เจ็บแสบมาก ไปละ คุณที่รักบายจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สนุกใช่ไหมที่ทำรัตนาต้องเจ็บ สะใจเธอแล้วชิม เอะภาพปืนเหรอ เอ๊ะก็ไม่เบอร์นะ อ๋อเบอร์อะ หมดรอเลยเราโหเศร้าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเอากลับมาสองคนเฉย เพิ่งกดออกเอง เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง เจดีเจดี เจดีปอ My city ขอบคุณสำหรับ5แร็กด้วยครับ